ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หัวข้อในวันนี้จะขอหยิบยกคติธรรมคำสอนจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ท่านได้เมตตาสอนศิษย์ไว้ในเรื่องมีเงินน้อยอยากจะได้อานิสงส์มากๆ จะทำบุญอย่างไร ขึ้นต้นหัวข้อมีเงินน้อยอยากจะได้อานิสงส์มากๆ จะทำบุญอย่างไร คงเป็นคำถามที่หลายๆคนคงคาใจเช่นเดียวกัน ถ้าจะกล่าวถึงคนไทยก็ต้องบอกว่ามีนิสัยที่ชอบทำบุญมากประเทศหนึ่ง เพราะตามคำสอนทางพระพุทธศาสนาจะสอนเรื่องการให้ทานไว้ด้วย อีกทั้งเมื่อมีเทศกาลสำคัญสำคัญ คนไทยก็มักจะเข้าวัดทำบุญกันมาก โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เมตตาตอบคำถาม โดยมีเนื้อหาในเรื่องของกำลังใจเป็นหลัก คือความไม่กังวลในการทำบุญ ให้ทำตามกำลังไม่เดือดร้อน และทำบุญในขอบเขตบุญที่เหมาะสม คือเกี่ยวกับเนื้อนาบุญเป็นส่วนประกอบ โดยถ้าเราทำบุญในขอบเขตบุญน้อย หรือทำกับคนไร้ศีล ก็จะส่งผลต่อบุญนั้น ได้อานิสงส์น้อยกว่าทำกับคนที่มีศีล คำถาม ลูกเป็นคนยากจนมีเงินน้อย อยากจะได้อานิสงส์มากๆ จะทำบุญอย่างไรดีคะ หลวงพ่อท่านเมตตาตอบ คืออานิสงส์จริงๆ ต้องทำบุญให้มากที่สุด เท่าที่พึงทำได้ สมมุติว่าเรามีเงินอยู่สิบบาท จะไปมาที่นี่เสียค่ารถหกบาท กินก๋วยเตี๋ยวสามบาท ได้ครึ่งชามแล้ว หมดไปเก้าบาท เหลือหนึ่งบาท เขียนที่หน้าซองเลยว่า เงินนี้ถวายสังฆทาน วิหารทาน และธรรมทาน อันนี้อานิสงส์มากเหลือล้น จำนวนเงินเขาไม่จำกัด เขาจำกัดกำลังใจ ถ้ากำลังใจมุ่งด้านดีนะ การทำบุญมากๆ คำว่าทำมาก หมายความว่าทำบ่อยๆ แต่คำว่าบ่อยไม่ต้องทำทุกวันก็ได้นะ คำว่ามาก หมายความว่าทำเต็มกำลังที่พึงทำ ไม่ใช่ขนเงินมามาก เวลาทำบุญต้องดูก่อนว่าค่าใช้จ่ายเรามีความจำเป็นเพียงไร ไอ้เงินที่มีความจำเป็นอย่านำมาทำบุญ เพราะมันจะเดือดร้อนภายหลัง และให้เหลือส่วนนั้นไว้บ้าง แล้วแบ่งทำบุญพอสมควร และประการที่สอง การทำบุญถ้าใช้วัตถุมาก แต่กำลังใจน้อย ก็มีอานิสงส์น้อย แต่หากใช้วัตถุน้อย แต่กำลังใจมีมาก ก็มีอานิสงส์มาก อย่างถวายสังฆทานที่บรรดาญาติโยม พุทธบริษัทนำมานี่ ลงทุนไม่มาก แต่อานิสงส์มหาศาล ความจริงถ้าจะพูดถึงอานิสงส์กันจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าจะมากกว่าจัดงานที่บ้านหรือที่วัดตั้งเยอะแยะ ทั้งนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถวายสังฆทานเราทำกันแบบเงียบๆไม่มีกังวล การบำเพ็ญกุศลแต่ละคราว ถ้ามีกังวลมาก อานิสงส์มันก็น้อย เพราะว่าจิตที่เราเข้าสู่กุศล มันห่วงงานอื่นมากกว่า ไม่ตั้งจิตโดยเฉพาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การถวายสังฆทานในหมู่ ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ตามพระวินัยท่านเรียกว่า คณะสงฆ์ ถ้าต่ำกว่านั้นเป็นคณะบุคคล ถ้าบุคคลเดียวเป็นปาติบุคลิกทาน ทานโดยเฉพาะ ทีนี้การถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์เป็นหมู่นี้มีอานิสงส์มาก เรื่องนี้ก็มีตัวอย่าง คนที่มีทรัพย์น้อย ทรัพย์มาก อย่างท่านอินทกะเทพบุตร กับอังกุระเทพบุตรไงล่ะ ท่านอังกุระเทพบุตรทำบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา เวลานั้นพระพุทธศาสนาไม่มี ตั้งโรงทานแปดสิบโรงทาน ให้ทานถึงสองหมื่นปี เลี้ยงคนกำพร้า คนตกยาก คนเดินทาง พอตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด เพราะเขตของบุญเล็กไป คนไร้ศีลไร้ธรรมใช่ไหม ตรงกันข้ามท่านอินทกะเทพบุตร เกิดเป็นคนจน พ่อตาย ตัดฟืนเลี้ยงแม่ ก็ไม่ได้ตัดขายมากมาย เอาแค่วันๆพอกิน พอใช้ไปวันๆ วันหนึ่ง พระสงฆ์เดินผ่านไปที่นั่น ท่านมีโอกาสได้ถวายทาน ในฐานะไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน คนจนจะมีอะไรมากนักใช่ไหมล่ะ เพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น อาศัยคุณความกตัญญู รู้คุณอย่างหนึ่ง แล้วก็ถวายสังฆทานอย่างหนึ่ง สองอย่างด้วยกัน ตายแล้วไปเป็นเทวดาที่มีบุญมากที่สุดในดาวดึงส์ นอกจากพระอินทร์แล้วไม่มีใครโตกว่า และอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของครอบครัวชาวจีน มีหมอที่จังหวัดพิจิตร หมอผู้หญิงน่ะ แกเคยไปเจริญพระกรรมฐานที่วัด พ่อเป็นจีน เวลาพ่อแกตาย แกทำบุญเต็มที่ ทั้งประเพณีไทยและประเพณีจีน ปรากฏว่าวันหนึ่ง แกนั่งเจริญพระกรรมฐานอยู่ เตี่ยก็มาบอกว่า อีหนู ตึกขี้เถ้า รถยนต์หรือแบงค์ขี้เถ้า ที่มึงเผาไป กูไม่ได้รับเลย ผีเขาไม่ใช่ขี้เถ้า แกก็ถามว่าจะให้ทำยังไงล่ะ เตี่ยบอกว่าถวายสังฆทานให้กูก็แล้วกัน ที่เอ็งทำบุญไปครั้งนั้น เตี่ยไม่ได้รับเลย และเอ็งก็ไม่ได้บุญด้วย แต่ที่เตี่ยไม่ตกนรก เพราะเตี่ยนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ ลูกสาวถามว่าจะเอาอะไรบ้าง เตี่ยบอกว่าถ้ามีพระพุทธรูปหน้าตักกว้างห้านิ้วขึ้นไป เตี่ยจะมีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดาหรือพรหมเขาถือความสว่างของร่างกาย ไม่ได้ดูที่เครื่องแต่งกาย ถ้ามีผ้าจีวรด้วย เครื่องประดับของเตี่ยจะสวยขึ้นกว่าเดิม และถ้ามีอาหารด้วย ความเป็นทิพย์ของร่างกายจะดีกว่าเก่า แล้วแกขึ้นรถมาที่นี่มาขอถวายสังฆทาน ก็บอกแกว่าจะถวายสังฆทานที่ไหนก็ได้ แกก็ไม่ยอม ถามว่าทำไมไม่ถวายวัดใกล้ๆ แกตอบว่าไม่ไว้ใจ กลัวเขาจะเอาพระพุทธรูปไปขาย ก็เลยมาถวายที่นี่ แกถามว่าเตี่ยดีขึ้นหรือไม่ ก็ตอบว่าเป็นเรื่องของคุณต้องสัมผัสกันเอง เวลาทำสมาธิให้ทำใจปกติ อย่าไปนึกถึงเตี่ย จิตฟุ้งซ่าน มันจะไม่เห็น แกก็พยายามทำใจแบบนั้น ตอนเช้าแกก็มาบอกว่า แกดีใจนอนไม่หลับ เตี่ยแกมาแพรวๆ สวยระยับกว่าเก่า และเห็นตัวเองว่าออกไปคุยกับเตี่ยก็สวยคล้ายเตี่ย เพราะว่าการถวายสังฆทานให้คนตายนั้น เราเองก็ต้องได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และผีต้องโมทนาจึงจะได้ บุญก็ยังอยู่ที่เราเต็มที่ ในเมื่อแกทำเองอานิสงส์สูง เพราะกังวลน้อย บุญมาก กังวลมาก บุญน้อย ถ้าจัดงานเป็นพิเศษ จะไม่ได้บุญเลย งานยิ่งใหญ่เท่าไหร่ บุญยิ่งหดมากเท่านั้น พอเริ่มงานก็ฆ่าปลา ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ บาปเข้ามาก่อน บุญมันเข้าไม่ได้ มันไม่ถูกกัน บุญเหมือนแสงสว่าง บาปเหมือนกับความมืด ที่ไหนมืดที่นั่นต้องไม่มีสว่าง ถ้ามีสว่าง มันจะมืด หรือถ้าเขาฆ่าไว้เยอะแยะ แล้วเราไม่ได้สั่ง มันไม่มีอะไร มันจำเป็นนักหรือว่า เวลาทำบุญต้องเลี้ยงเหล้ากันด้วย จะต้องฆ่าสัตว์ พระองค์ไหนเขาสั่ง ลงทุนทำบุญ ทำศพ หมดไปห้าหกหมื่น พระได้กี่สตังค์ ค่าอาหารพระกินไปสักกี่ช้อน มันเป็นหมื่นหรือเปล่า ไอ้เงินหมื่น จ่ายอะไรกันแน่ บางทีหมดค่าเหล้าไปกี่พันก็ไม่รู้ หมดค่าเชือดไก่เชือดปลาไปเท่าไหร่ อันนี้ตัวบาปทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องบุญ แล้วอ้างว่าทำบุญใช่ไหม การถวายสังฆทานนี่ดีที่สุด สังฆทานนี่บุญใหญ่ด้วย กังวลน้อยด้วย ไปซื้อพระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ซื้อไม่ต้องโมโห อย่าไปขอต่อลดราคาเขามากนัก เขาไม่จำกัดข้าวถ้วย ข้าวแกง ขนมถ้วย น้ำสักแก้ว เขาก็ไม่ว่าอะไร เราคนเดียวทำได้เลยเรียบร้อย ไอ้นี่บาปนิดเดียวก็ไม่มี ตัวกังวลก็ไม่มี บุญก็บริสุทธิ์ และบุญสังฆทานเป็นบุญใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ทำบุญกับท่านร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงทุนไม่มาก กังวลก็ไม่มี ส่วนการอุทิศส่วนกุศล เคยถามพระยายมท่านว่า แม้แต่พระที่อยู่นิพพานยังทราบการทำบุญของคน คนทำความดีนี่ พระนิพพานก็ทราบ แล้วท่านก็โมทนา นิพพานอยู่อันดับสูงสุดมาก ก็ไอ้นรกนี่ แค่ตูดหมา จะโมทนาไม่ได้หรือ พระยายมบอกว่าจะเปรียบเทียบให้ฟัง สมมุติว่าตัวท่านนี่นะ ผมเอาไฟด้วย เอาหอก เอาดาบ ขวาน มาฟันมาแทงด้วย กินไม่ได้ ร้อน ท่านก็บอกว่าทุกขเวทนามันมาก ไม่มีโอกาสโมทนา นรกมีสองอันดับ ขุมใหญ่เป็นบริวาร กับยมโลกียนรก ถ้ายมโลกียนรก ต้องแบ่งขั้น ถ้าหนักเกินไปก็ไม่มีสิทธิ์โมทนา ถ้าปานกลางไม่หนักมาก อาจจะโมทนาได้เลย โดยเฉพาะถ้าเป็นบุญสังฆทาน เห็นจะสู้ไม่ไหว ถ้าถามว่าสังฆทานดึงคนตกนรกได้ไหม ควรจะตอบว่ายังดึงไม่ได้ดีกว่า น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ